เฮ้ย เยลลี่
โอ๊ย ไม่นะ หน้าฉัน หน้าฉัน
คนไข้คะ คุณรู้สึกยังไงบ้างคะ จำอะไรได้บ้างไหม
หนูจำอะไรไม่ได้เลยค่ะ เกิดอะไรขึ้นกับหนูเหรอคะ
คือ คุณล้มตอนเล่นกิจกรรมนะคะ แล้วใบหน้าคุณก็ได้รับบาดเจ็บเยอะมากเลย หมอพยายามรักษาคุณอย่างเต็มที่แล้วนะคะ แต่แผลบนหน้าคุณเยอะมากๆ หมอต้องใช้เวลาค่ะ ต้องทำการผ่าตัดหลายขั้นตอน อาจจะหลายเดือนกว่าจะหาย และข่าวร้ายก็คือ หน้าของคุณ อาจจะไม่กลับมาเหมือนเดิม 100% แล้วนะคะ
ไม่จริง ไม่จริง ไม่
หมอ ขอตัวก่อนนะคะ
ไม่จริง พี่อา มันไม่จริงใช่ไหมคะมันไม่จริงใช่ไหมไม่จริงอ่ะไม่จริงอ่ะพี่อาร์
ใจเย็นนะเยลลี่
พี่อาร์ต ฉันขอบคุณพี่มากนะ ที่พี่อยู่เป็นเพื่อนฉันอะ
ไม่เป็นไร พี่มีของจะให้ด้วย
นี่อะไรอะ
ถุงกระดาษไง เอาไว้คลุมหน้าเธอ จนกว่าอาการจะดีขึ้นน่ะ
หมายความว่าไง ทำไม ฉันต้องคลุมถุงนี้ด้วย
ก็หน้าเธออ่ะ มันประสบอุบัติเหตุรุนแรง จนมันเละขนาดเนี้ยเธอไม่อายคนอื่นเขาเหรอ
ก็เพราะว่ามันเป็นอุบัติเหตุไงทำไมฉันต้องอายด้วย แล้วหมอก็เป็นคนบอกว่าฉันจะหายอ่ะแค่ฉันต้องใช้เวลา
เราไม่ได้ยินที่หมอบอกเหรอว่าหน้าเธออ่ะมันไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นนะ เราเลิกกันเถอะ
ไม่นะ พี่อาร์ต พี่อย่าทิ้งฉันไปนะ
เราไปต่อกันไม่ได้ล่ะเยลลี่
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าเธอไม่สวยเหมือนเดิมแล้วไง แต่ฉันน่ะยังฮอส ยังเท่แล้วก็ยังคูล ถ้าคบกับเธอต่อไปอ่ะอายคนอื่นแย่เลย
พี่อาร์ต พี่อาร์ตอย่าทิ้งฉันไปนะพี่อาร์ต
เยลลี่ เยลลี่จริงๆด้วยอ่ะ จะรีบไปไหนล่ะอย่าเพิ่งรีบไปสิ นี่พวกเราตอนเนี้ยพวกเรามีตัวประหลาดตัวใหม่มาด้วยนะ <laughs> ได้ข่าวว่าได้ทั้งจมูกใหม่ได้ทั้งปากใหม่เลยนี่ เป็นนักศึกษาหน้าใหม่เลยนะ ฉันเลยอยากจะเห็นหน้าเธอใจจะขาดเลยล่ะ
จริงด้วย ไหน ฉันขอดูหน้านักศึกษาหน้าใหม่สิ
อย่านะหยุดนะ
อย่าทำเขานะ เขาดูน่าสงสารอะ
นี่อะไรของแกเนี่ยหรือว่าแกจะหน้าเหมือนเดลลี่ล่ะ ทำไมแกหุบปากไปซะ
หรือแกอยากจะหน้าแหกฮะ
พวกเธอนี่มัน
ทำไม พวกฉันมันทำไมเหรอ กอดเหรอเยลลี่ พวกเธอดูสิ เยลลี่จะร้องไห้แล้วว่ะ
ร้องไห้เหรอ ไอ้ข่าวหน้าขยับไม่ได้นี่
ร้องไห้สิแก กลับบ้านไปหาแม่เลยปะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
อุ๊ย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 เจ้าชายแล้วเจ้าหญิงหน้าถุงกระดาษอะ <laughs> ตลกว่ะ
พวกเธอเลิกยุ่งกับฉันได้แล้ว
เดี๋ยวก่อนเยลลี่
ไปเลยจ้าไปเลย
เยลลี่รอพี่ก่อน
นี่พี่ต้องการอะไรจากฉัน อย่ามายุ่งกับฉันนะ จะล้ออะไรฉันนักหนา สนุกมากเลยไง
พี่ไม่ได้ต้องการอะไรนะ และพี่ก็ไม่ได้ใส่ถุงกระดาษนี่มาเพื่อล้อเธอด้วย คือ หน้าพี่ก็เป็นแผลเหมือนกันน่ะ
ฮะ หน้าพี่ก็มีแผลเหมือนกันเหรอ
ใช่ พี่ขับมอเตอร์ไซค์ล้มอ่ะเลยเป็นแผล แผลเยอะด้วย พี่เลยคิดว่า เอาถุงกระดาษมาคลุมหน้าดีกว่า
จริงเหรอ นี่ ไม่คิดเลย ว่าฉันจะมีเพื่อนด้วย
แต่ดูเหมือนว่าจะมีแค่เราสองคนนะที่ใส่ถุงกระดาษแบบเนี้ย
แต่อย่างน้อยก็ไม่ได้มีแค่ฉันนะ <laughs> จะว่าไปเนี่ย เราใส่ถุงคลุมหัวไว้แบบเนี้ย ก็เท่ดีเหมือนกันนะ ไม่เหมือนใครในมหาลัยดี
วันนี้มีงานฉลองหลังรับน้องเสร็จนี่ ไหนๆเราก็ต้องกลับมอกันแล้วอ่ะ เย็นนี้เราไปหาอะไรกินกันก่อนไปงานดีไหม
เออ ไม่เป็นไรค่ะ คือ ความจริงแล้ว ฉันคิดว่าฉันจะไม่ไปงานเลี้ยงอะค่ะ
อ้าว ทำไมล่ะ
ไม่รู้สิคะ พวกเขามองฉันไม่เหมือนเดิมแล้วอะ แล้วฉันก็ไม่ชอบสายตาพวกเขา ที่มองฉันในตอนนี้ด้วย
แต่พวกเราก็ทำให้ตัวเองดูดีขึ้นได้นี่ ก่อนที่จะไปงานอ่ะ ดูนี่ เธอดูดีมากเลยนะ ไปงานด้วยกันเถอะ ถ้าเธอไม่ไปอ่ะ คงมีพี่คนเดียวในงานที่ใส่ถุงกระดาษแบบเนี้ย
ก็ได้ค่ะ จัดไป
จริงเหรอ ไปกัน
ฮัลโหล เฮ้ย ที่ตัวประหลาด มาทำอะไรที่นี่ เธอคิดว่าใครเขาอยากเจอเธอฮะ
ที่รักคะ มีอะไรเหรอคะ อุ๊ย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 เจ้าหญิงหน้าถุงกระดาษก็มาเหรอเนี่ย อี
ที่รักเหรอ นี่พี่เลิกกับฉัน แล้วไปคบยายนี่เหรอ
ใช่ แล้วทำไม เธอดูสภาพหน้าเธอตอนนี้ดิ คิดว่าใครเขาอยากจะคบ ที่รักขอเก้าอี้หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
จะทำอะไรอ่ะ ปล่อยนะ ปล่อยฉันนะ
ทุกคนค่ะทุกคน คืนนี้เรามีโชว์พิเศษมาให้ดูด้วยค่ะ ใครอยากจะดูบ้างคะ
อยากค่ะ
เอาละค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามานับถอยหลังพร้อมกันเลยนะคะ 3 2 1
หุบปากไปเลยนะทุกคน มารังแกคนที่เขาเจ็บแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ ใครก็ตามที่อยู่ในสถานการณ์เดียวกับเยลลี่ ก็ต้องเจ็บปวดเหมือนกันทั้งนั้นแหละ ถ้าพวกเธอเป็นบ้างจะรู้สึกยังไงฮะ คิดว่าพวกเธอสวยกันมากนักหรือไง สวยกันแค่เปลือก แต่จิตใจสกปรก เอาไปใส่ซะปิดบังความเลวร้ายที่ออกมาจากสีหน้าแย่ๆของพวกเธอ เยลลี่ไปกันเถอะ รอก่อนเยลลี่
พี่โกหกฉัน พี่ก็เหมือนคนอื่นนั่นแหละ พี่ไม่เห็นจะมีแผลบนใบหน้าเลย พี่จะโกหกฉันทำไม พี่เห็นฉันเป็นตัวตลกมากเหรอ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะพี่ไม่ได้โกหก ก่อนหน้านี้พี่มีแผลจริงๆ แล้วพี่ก็รู้ดีว่าการที่โดนคนอื่นมองว่าแตกต่างมันรู้สึกแย่แค่ไหน แต่พี่ไม่ได้คิดร้ายกับเยลลี่เลยนะ
ไม่ พี่มันขี้โกหก
พี่ขอโทษนะเยลลี่ แต่เชื่อพี่เถอะ พี่ไม่อยากให้เยลลี่ต้องมาเจอเหมือนกับที่พี่เคยเจอ เยลลี่ใจเย็นๆก่อนนะ พี่ว่า เรากลับเข้าไปข้างในก่อนไหม
ไม่อะ ฉันไม่อยากกลับเข้าไปแล้ว ทุกคนหัวเราะเยาะฉัน
แต่พี่เชื่อว่าตอนนี้พวกเขาคงไม่กล้าหัวเราะเยลลี่แล้วแหละ เชื่อพี่สินะเยลลี่ สำหรับรักแท้นั้น รูปลักษณ์ภายนอกไม่สำคัญ
พี่เฮดคะ
ครับ
ฉันขอบคุณพี่มากเลยนะคะ
ด้วยความยินดีครับ
คืนนี้ เป็นคืนที่ฉันมีความสุขมากๆเลยค่ะ
น้องสมควรได้รับมันแล้วล่ะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการได้อยู่ด้วยกัน